สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราในช่องเทรดง่ายๆเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะลองมาเข้าออเดอร์ให้ดูกันนะคะ ด้วยเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเรานั่นเองเนาะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเรานะคะ มีเงื่อนไข ไม่เยอะนะ มีแค่สี่ข้อเนาะ เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์มีแค่สี่ข้อชัดเจนนะคะ อี เอ ตัดกันเนาะ อยู่ใต้เส้นกลางหรืออยู่เหนือเส้นกลาง เราจะกดไปตามทิศทางนั้น แล้ว แมค ดี ตัดกัน สโตตัดกันในโซนที่ถูกต้องทุกอย่างนะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มองซ้ายมือว่ามีแนวรับหรือแนวต้านอยู่ในระยะใกล้ไหม ถ้าไม่มีรับต้านอยู่ใกล้ สามารถซื้อต่อในแท่งถัดไปได้หนึ่งแท่งนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหา กราฟสวยๆที่เข้าเงื่อนไขของเรานะคะ เดี๋ยวจะลองเข้าออเดอร์ให้ดูกันเนาะ เทคนิคของเรานะคะ เรามีสคริปต์นะคะ ที่เป็นแถบสีแบบนี้เห็นไหมคะ ตัดลงมันจะเป็นแถบสีแดงนะคะ แต่ถ้าตัดขึ้นเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นแถบสีเขียว สคริปต์ตัวนี้เราก็มีแถมให้นะคะ อันนี้เรามีเรามีแจกให้นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหา กราฟสวยๆที่เข้าเงื่อนไข เดี๋ยวจะลองเข้าออเดอร์ให้ดูกันนะ อ่ะโอเค แท่งนี้นะคะ ถ้าปิดเป็นแท่งสมบูรณ์ อันนี้จุด follow trend จุดแรกตัดลงมาแล้ว ตัวนี้เราไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูแท่งนี้นะคะ ถ้าปิดเป็นแท่งสมบูรณ์ได้นะคะ เราจะซื้อลงในแท่งถัดไปนะ แมค ดี จะลงไหม แมค ดี ยังไม่ลงเลยค่ะนะ ตรงนี้มีเส้นกิจด้วย โอเค แท่งนี้ยังไม่ได้ออเดอร์นะคะ แต่มองว่าจุด follow trend จุดนี้น่าจะลงได้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะยังไม่เข้าจุดนี้นะคะ เราอยากให้เห็นจุดที่ มั่นใจมากที่สุดนะคะ ในการเข้าเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ เดี๋ยวเราจะหา เงื่อนไขที่มันชัดเจนและเข้าให้ ดูแบบ เรียวๆแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาเพิ่มเติม จุดตัดจุดแรกค่ะ จุดนี้ถ้าแท่งนี้เป็นแท่งสมบูรณ์นะคะ แท่งต่อไปสามารถขึ้นต่อได้อีกหนึ่งนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่ะ รอย่อค่ะ แมคดี แมคดีขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นจุด follow trend ค่ะ เรารอจังหวะย่อได้ราคาดีเราถึงจะซื้อขึ้นหนึ่งแท่ง อ่า โอเค กดเข้าไปแล้วค่ะนะคะ แล้วมาลุ้นกันนะคะ จุดนี้คือจุดแรกที่เขาตัดผ่านเส้นกลางของ เค ซี ของเรานะคะ จุดนี้ผ่านขึ้นไปแล้วกลับลงมาเทสตรงนี้ค่ะ ตรงเส้นกลางเช่นเคยนะคะ แล้วเกิดเป็นแท่งเขียวแท่งนี้นะคะ เป็นแท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สีเหลืองนะคะ ฉีกขึ้นไปก็คือเหมือนลักษณะของการตัดขึ้นนั่นเองนะคะ และ แมค ดี ยังไง แมค ดี จริงๆแล้วตัดขึ้นแล้วนะคะ ดีดไปแท่งใหม่ปุ๊บ มันขึ้นมาแล้ว สีฟ้าๆขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วสโตยังไง สโตไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ตัดในโซนที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ โอเค แต่อย่างน้อยๆนะคะ เห็นไหมคะ โอกาสในการรอย่อและรอราคาที่ค่อนข้างดีกว่า ราคาดีกว่า อ่า ราคาดีอยู่จุดจุดไหนนะคะ จุดนี้ค่ะ เดี๋ยวซูมเข้าให้ชัดเจนนะคะ จุดเนี้ยค่ะ จุดปิด แล้วไปเปิดแท่งใหม่ จุดเปิดใหม่ของแท่งออเดอร์นั่นแหละค่ะ จุดนั้นเลยที่มันดีดไปปุ๊บ แล้วมันเกิดจุดไหน คือจุดนั้นราคาที่ดี แต่ราคาที่ดีกว่าก็คือราคารอย่อ ย่อให้ต่ำกว่าจุดเปิดค่ะ ย่อให้ต่ำกว่าจุดเปิดในแท่งออเดอร์ของเรา ย่อลงปุ๊บซื้อขึ้นหนึ่งแท่ง เห็นไหมคะ โอกาสชนะมันมีสูง มีมากกว่าอยู่แล้วนะคะ โอเค ออเดอร์นี้ก็เป็นจุด follow trend เนาะ จุดแรกจุด ตามเทรนจุดนี้จุด follow trend นะคะ แต่เงื่อนไขก็ยังไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองหาออเดอร์ต่อๆไปให้ดูกันนะ อันนี้กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่เห็นไหม การที่เรารอย่อให้มันลงมาหน่อยนึงเพื่อที่จะเอาราคาที่ดีกว่า โอกาสชนะมันก็จะมีมากกว่าค่ะ ข้อดีของการรอย่อคือราคาดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวลองไปหากราฟสวยๆคู่อื่นดูกันนะคะ กราฟนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ กำลังกำลังจะทำไซด์เวย์กันนะ อันนี้ขาลงนะคะ เริ่มอ่อนแรงแล้วนะคะ อันนี้ก็ขาขึ้นเริ่มทำไซด์เวย์ อันนี้เป็นขาลงนะ ขาลงขาลง แต่ว่าเหมือนลักษณะจะปรับ ปรับเทรนใหม่หรือเปล่า อันนี้ ยังไม่แน่ใจแล้วยังไม่มีจังหวะในการเข้าจีบคว่ำนะคะ เดี๋ยวต้องรอจังหวะเนาะ แท่งนี้ได้นะ สมบูรณ์นะคะ แต่ว่าต้องรอดีดไปแท่งใหม่ว่าแถบสีแดงจะลงมาไหม คือจุดเส้น อี เอ็ม เอ สีเหลืองจะตัดสีขาวลงมาไหมนะคะ แต่อยู่ปิดอยู่ใกล้ๆกับเส้นกิจพอดีเลยนะคะ เส้นกิจก็ห้ามมองข้ามนะคะ เส้นกิจสามารถเป็นแนวรับแนวต้านได้นะ ถ้าเกิดว่า ปิดตรงเส้นกิจประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะน่ากลัว เราก็จะยังไม่เข้าออเดอร์นะคะ ถ้าเงื่อนไขไม่ชัดเจนเราก็ยังยังค่ะ ยังไม่ต้องเข้าออเดอร์เนาะ เรารอจังหวะที่เรามั่นใจนะคะ มั่นใจแล้วเราค่อยลงเนาะ จะได้ไม่ต้องตามทุนนะคะ เห็นไหมคะ เส้น อี เอ็ม เอ ก็ยังค้างอยู่ข้างบนอยู่เลยนะคะ อี เอ็ม เอ นะคะ สองเส้นสีขาวกับสีเหลืองยังยังอยู่ข้างบนเส้นกลางอยู่เลยนะคะ ออเดอร์นี้เราก็เลยยังไม่กดนะคะ แมค ดี ลงมาแล้ว Sto ตัดในโซนที่ถูกต้องคือโซน แปดสิบ ตัดลงมาแล้วนะคะ แต่เราจะยังไม่เข้าออเดอร์เพราะอะไรนะคะ เพราะเห็นไหมคะ มีแรง ตรงเนี้ย มีปลายไส้อย่างที่บอกว่าแท่ง confirm ของเราต้องเป็นแท่งสมบูรณ์เท่านั้น แท่งสมบูรณ์คืออะไร ใน อีบุ๊ก มีบอกนะคะ อ่ะโอเค รอจังหวะให้กราฟมันวิ่งไปก่อนเนาะ แล้วค่อยหาจุดเข้าที่มั่นใจ เดี๋ยวจะลงให้ดู อีกสักหนึ่งออเดอร์กันนะคะ เรามาดูจุดนี้กันนะคะ โอ้ ยาวมากเกินไป ใช้แรงเยอะ ตอนแรกจะเข้าในแท่งนี้คือซื้อลงนะคะ แต่ว่า แท่ง confirm ของเราไม่ได้ค่ะ คือกระชากลงมาแรงเลยเนาะ จุดไหนไม่มั่นใจนะคะ เราไม่ควรที่จะลงออเดอร์นะคะ จะได้ไม่ต้องตามทุนนะ ช่วงนี้จะยังหาหาจุดเข้าไม่ได้นะคะ เพราะกราฟกำลังเป็น sideway อยู่เนาะ ระหว่างรอ รอออเดอร์นะ รอจุดเข้าสวยๆนะคะ ช่วงนี้กราฟยังวิ่งไม่สวยค่ะ เดี๋ยวต้องรอจังหวะก่อนนะคะ อ่ะโอเคนะคะอ่ามาดูนะคะ ค่า Sto ที่เราใช้นะคะ ตอนนี้ ในใน อีบุ๊กที่เราทำไว้นะคะ ไม่ใช่ค่านี้นะคะอ่าค่า เก้าสามสาม แต่ค่าใน อีบุ๊กที่เราใช้จะเป็น ห้าสามสาม ลองไปทดลองใช้ดูกันได้นะคะ เก้าสามสาม หรือ ห้าสามสาม ค่าก็จะไม่ต่างกันมากค่ะ แต่ก็คือจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ เก้าสามสาม ห้าสามสาม ลองลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วก็ค่า แมค ดี สามห้าหนึ่งร้อย ค่านี้จะค่อนข้างใช้งานได้ค่อนข้างดีนะคะ การใช้งานของ แมค ดี ของเราก็คือตัดขึ้นนะคะ กราฟจะขึ้น ถ้าตัดลงคือกราฟจะลง มองง่ายมากเนาะ เป็นค่าสั้นๆนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เห็นไหมคะ จุดนี้ ตัดลง เห็นไหมคะ ตัดลงแท่งฮิสโตแกรมของเขาก็จะเป็นแท่งสีแดงนะคะ แล้วเห็นไหมคะ ทำเข้าเงื่อนไขจีบ จีบคว่ำของเราเลยนะคะ แท่ง confirm แท่งนี้ออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แมค ดี สามห้าหนึ่งร้อย ตัดลงกราฟจะลง ตัดขึ้นค่ะนะคะอ่ะจุดนี้ตัดขึ้นกราฟจะขึ้นค่ะนะคะ มองง่ายมาก ลองเอาไปปรับใช้ดูกันได้นะคะ Sto ค่านี้กับ แมค ดี ค่านี้นะคะ ลองปรับใช้กันดูนะ ตอนนี้กราฟ ตอนนี้เปิดทั้งหมดมีแค่ห้าคู่นะคะ ก็เดี๋ยวต้องมารอ จุดเข้าของเรานะคะ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย อันนี้ก็เป็น sideway นะคะ sideway สังเกตได้จาก เดี๋ยวตีแนวรับแนวต้านให้ดูนะคะ แนวต่ำสุดที่มันวิ่งลงมาคือแนวนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีนิดนึง อ่ะ อ่ะ โอเค ข้างบน แนวที่มาสูงสุดนะคะ ก็จะเป็นแนวนี้ แนวนี้นะคะ ประมาณนี้ จุดนี้สูงสุด แล้วก็จุดนี้ขึ้นไปสูงสุดนะคะ เห็นไหมคะ เส้นสีส้มนะ วิ่งขึ้นไป ชนแนว กลับลงมา ชนรับ กลับขึ้นกลับลงเนี่ยค่ะ วิ่งอยู่ในไซด์เวย์กรอบประมาณนี้นะคะ นี่ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ ปล่อยเข้าไปก่อนนะ รอก่อนแล้วกันค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีจังหวะในการเข้านะคะ อยากจะเข้าให้ดูอีกสักหนึ่งออเดอร์นะคะ เพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวอย่างหรือเอาไปเป็นจุดวิเคราะห์ในการหาจุดเข้าของตัวเองได้นะคะ หรือถ้าใครต้องการนะคะ ต้องการจะเรียนรู้เทคนิคของเรานะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเรานะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะคะ หรือถ้าใครต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เราก็มีเพจนะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็มีมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะคะ สามารถอขอเข้าไปในกลุ่มได้นะคะ อันนี้ฟรีนะ ขอเข้าไปเดี๋ยวเราจะกดรับให้นะคะ หรือใครจะสนใจนะคะ ก็ลองติดตามเพจไว้นะคะ ชื่อเพจของเราเทรดง่ายๆนะคะ มีทั้งหมด สาม เพจด้วยกัน ชื่อเทรดง่ายๆ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ อีกเพจหนึ่งชื่อ Option เทรดง่ายๆหนึ่งนะคะ Option นี้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตามด้วยภาษาไทยว่าเทรดง่ายๆหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งชื่อ Option เทรดง่ายๆสอง เรามีด้วยกันทั้งหมด สาม เพจนะคะ ใครต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือต้องการจะสอบถามเรื่องอะไรสามารถกดติดตามนะคะ แล้วก็ inbox เข้าไปในแฟนเพจกันได้นะคะ inbox เข้าไปคุยกันได้เนาะ ถ้ามีปัญหาหรืออยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเทรด Option นะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้ หรือต้องการเรียนรู้ หรือเรียนตัวต่อตัว หรือต้องการ อีบุ๊กเทคนิคนะคะ ก็ทักไลน์ทักแชทกันมาได้นะคะ ในเพจของเราก็จะมีพวก ข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดมาโพสต์ให้มานำเสนอให้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้เรื่อยๆนะคะ เราจะเพิ่มเติมหรือเพิ่มทักษะให้พวกคุณบ่อยๆนะคะ ก็ลองเข้าไปติดตามกันดูนะคะ จุดเข้าช่วงนี้ยังหาไม่เจอนะคะ ยังเป็นไซด์เวย์กราฟยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แท่งนี้สมบูรณ์แม็กดีขึ้น สโตเริ่มเหมือนจะขึ้นแล้วค่ะ โอ้ รอย่อแล้วกันนะ รอย่อให้ได้ราคาค่อนข้างดี โอเค อันนี้รู้ละ ว่า ยังไงแท่งนี้ก็ต้องปิดเขียวแน่นอน รอให้ย่อลงมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ย่อลงมาแล้วนะ แต่ว่าไม่ทันอ่ะ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม ขึ้นแน่นอนค่ะ แท่งนี้ปิดเขียวแน่ๆนะคะ ขอราคาที่ค่อนข้างดีหน่อยแล้วกันนะ เหลือหกวิ ย่อไหม โอเค ไม่ย่อนะคะ คือดีดไปแท่งใหม่ คือมีแรงไงคะ ดีดแท่งใหม่วิ่งขึ้นเลยนะคะ แท่งนี้เราก็เลยไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียส แต่ เห็นไหมก่อนหน้านั้นก็ยังเป็น sideway แต่แต่มองว่านะคะ เห็นไหม อี เอ็ม เอ ของเราสีเหลืองตัดสีขาวขึ้นไป คือฉีกออกจากสีขาวขึ้นไปนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้น Sto ขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดเลย เรามองว่าแท่งนี้จะปิดเป็นแท่งสีเขียวให้เราแนวอยู่ตรงไหนนะคะ แนวก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ยังยังมียังมีโอกาสขึ้นได้อยู่นะคะ อย่างน้อยๆก็เป็นแท่งได้อะเห็นไหมคะ แท่งนี้ถือว่า win ถ้าเราได้ราคาดีเราก็ชนะไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะกราฟมัน วิ่งทั้งวิ่งทั้งวันนะ เราก็หาจังหวะเข้าที่ที่ดีหน่อยนะคะ อ่ามาดูจุด follow trend จุดนี้ยังไงจะลงไหมนะคะ ถ้าแท่งเทียนแท่งนี้เกิดเป็นแท่งสมบูรณ์นะ เดี๋ยวเรามองว่ามันน่าจะลง แต่มันมีแนวรับอะรับอยู่ตรงนี้ จุดนี้คือจุด follow trend นะ ถ้าจะเข้าแต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอหาจุดสวยๆนะคะ สวยๆที่เป็นจุดตัดให้เห็นชัดเจนนะคะ อยากได้จุดสวยๆนะคะ ทุกคนจะได้รู้ว่า อ๋ออ่าเทคนิคนี้มันตัดแล้วมันไปต่อได้จริงๆนะคะ เทคนิคของเรานะคะสามารถใช้ได้ทั้งตลาดธรรมดาและตลาด โอ ที ซี นะคะ ขอให้เข้าเงื่อนไขสี่ข้อก็พอเนาะ พยายามเทรดตามเทรนนะคะ เดี๋ยวจะลองมาดูกราฟนี้กันนะคะ กราฟนี้จุดนี้คือจุดเปลี่ยนเทรนจุดนี้น่าจะเป็นจุด follow trend ถ้าในกรณีแท่งนี้ปิดเป็นแท่งเขียวสมบูรณ์เราจะซื้อขึ้นนะคะ เอ๊ะแต่ Sto ลงเหมือนแท่งแท่งนี้จะลงเป็นแดงนะคะ ถ้ายังไม่ลงมันก็จะขึ้น แต่อันนี้เหมือนจะปรับตัวลง เอ็ม เอ ซี ดี ก็ลงด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้จุดที่สอง อ่าถ้าแท่งเขียวแท่งนี้ปิดอยู่ข้างบนเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ แท่งต่อไปได้หนึ่งแท่งนะ จุดนี้อาจจะเป็นจุด follow trend ของเราได้นะคะ จุดนี้เปลี่ยนเทรนจุดนี้ follow trend ถ้าแท่งเขียวแท่งนี้นะคะ ปิดเป็นแท่งสมบูรณ์ได้นะ เราจะซื้อขึ้น แท่งสมบูรณ์ตรงไหนต้องปิดอยู่เหนือเส้น นี้นะคะ ถึงจะซื้อขึ้น เห็นไหมคะ เส้นเหนือเส้นอ่าเส้นขีดสีเทาๆค่ะ ถ้าไม่มีแรงถึงเส้นขีดเราจะยังไม่ซื้อขึ้นนะคะ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะยังไม่ตัดขึ้น ยังไม่ขึ้นค่ะ ก้ำกึ่งนะ ก้ำกึ่ง อ่า แมคดีขึ้น แมคดีขึ้น อ่ะ โอเค แท่งนี้ขึ้นแน่นอน รอย่อใกล้เส้นกิจ เดี๋ยวซื้อขึ้นหนึ่งแท่งนะคะ อ่า โอเค เราซื้อได้จุดเส้นกิจพอดีเลยนะคะ แท่งนี้มองว่าจะขึ้นเป็นสีเขียวได้หนึ่งแท่งนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันวิ่งทะลุแนวเส้นกิจไปแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นจุด follow trend ค่ะ มองว่านะคะ จุดนี้จุดเปลี่ยนเทรนคือ อี เอ็ม เอ ตัดขึ้น เหนือเส้นกลางรอบแรกเรียกว่าจุดเปลี่ยนเทรนนะคะ ขึ้นมาปุ๊บลงมาเทเส้นกลาง เห็นไหมคะ แล้วกลับขึ้นไปตัดขึ้นไป แมคดีเริ่มขึ้นแล้วค่ะ สโตจากจากโซนด้านล่างเริ่มตัดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ถ้าได้ราคา โอ้ เห็นไหม ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม้นี้ถ้าเป็น binary ก็เสมอไป แต่ถ้าเป็นดิจิตอลนะคะ อาจจะ แพ้นะคะ ไม่เป็นไรนะจุดนี้จริงๆแล้วถ้าได้ราคาดีคือราคาตรงอย่างที่บอกนะคะ ราคาดีคือราคาจุดเปิดใหม่ แต่ออเดอร์นี้นะคะ เราจะบอกว่าที่เรายังไม่กล้าเข้าเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ มันมีเส้นกิจอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็รอให้มันวิ่งทะลุเส้นกิจขึ้นไปแล้วย่อลงมาอีกรอบนึงได้ราคาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยนะคะ เสมอไปนะ มัน มันก็เลยมาขึ้นแท่งนี้เลยเห็นไหมคะ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าแท่งนี้ไม่ใหญ่ยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวแท่งถัดไปเราจะซื้อขึ้นหนึ่งอีกหนึ่งแท่ง โอเค ยาวไปละนะคะ ปล่อยไปก่อน เสมอไปเลยนะคะ เมื่อกี้ มีแรงขึ้น ไม่ทันละค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราหาจังหวะใหม่ในการเข้าให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกัน เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดเนาะ อีกอย่างเสมอไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาออเดอร์ที่มันค่อนข้างที่จะมองเห็นแล้วชัดเจนว่าโอเค จีบคว่ำจีบหงายชัดเจน เงื่อนไขเข้าทุกข้อ แล้วเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะวินอย่างที่เรา วิเคราะห์กันไหมนะคะ ตรงนี้ แท่ง confirm แท่งถัดไป แท่งออเดอร์ได้นะคะ เมื่อกี้ที่มันลงปิดที่เขียวเล็กๆได้เพราะอะไร เพราะตรงนี้ที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ การที่ให้เส้น อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดแล้วพาดตรงกลางแท่งแบบนี้ไม่ค่อยสวย ถ้าพาดตรงท้ายๆแบบนี้จะสวยนะคะ อันนี้เคยสอนในกลุ่ม ไลน์ แล้วนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ อ่า เราจะบอกนิดนึงนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ ไลน์ เรามีกลุ่ม ไลน์ ให้เข้าด้วยนะคะ ในไลน์ในกลุ่มไลน์นั้นมีประมาณตอนนี้มีประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าคนแล้วค่ะนะคะในนั้นเราก็จะให้ความรู้เพิ่มเติมเสริมทักษะให้เรื่อยๆนะคะเจอจุดไหนเจ๋งๆเจอจุดไหนดีๆนะคะเราก็จะเอาข้อมูลนะคะไปแชร์ในกลุ่มนั้นให้นะคะใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มกับเรานะคะสามารถทักไลน์มาได้ด้านล่างคลิปนี้มีลิงก์ไลน์ให้อยู่นะคะกดเข้ามาสอบถามกดเข้ามา หาเราได้นะคะ มาดูคู่นี้กันน่าสนใจนะคะ เรามองว่าแนวตรงนี้แนวเส้นกิจนะคะ โอ้มีแรง ตัดขึ้นแล้วนะคะรอย่อซื้อขึ้นหนึ่งแท่ง เรามองว่ามันจะวิ่งไปหาตรงปลายไส้นะคะ ถ้าย่อเราได้ราคาดีแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อขึ้นหนึ่งแท่ง โอเคซื้อขึ้นแล้วนะคะอันนี้คือเห็นไหมคะแท่งนี้ถือว่ามีเนื้อเทียนที่ค่อนข้างยาวอยู่พอสมควรเรามองว่านะคะมันจะวิ่งไปหาแนวนี้นะคะแนวตรงปลายไส้เขียว ของเขาจุดเดิมที่มันเคยวิ่งขึ้นไปแล้วก็แนวตรงนี้ค่ะแนวเขียวแดงตรงนี้นะคะแล้วตรง เส้นกิจด้วยเห็นไหมคะซูมเข้าไปตรงนี้จะเป็นเส้นกิจมองว่าแท่งนี้นะคะจะปิดเป็นแท่งสีเขียวให้เราหนึ่งแท่งบวกกับเส้น อี เอ็ม เอ นะคะมันลอยอยู่เหนือเส้นเส้นกลางแล้วด้วยนะคะ แมค ดี ขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น สีส้มแล้วด้วยนะคะคือฟ้าตัดส้มขึ้นแล้วก็สโตตัดขึ้นไป โอเคโอ้โหชนะแบบนิดเดียวมากๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะ หวาดเสียวมากเลยนะคะ อันนี้มีแรงขายเข้ามานะคะ โอเคอันนี้ตามเทรนแล้วทีนี้ถ้าแท่งนี้สมบูรณ์นะคะแท่งต่อไปเราจะซื้อลงเดี๋ยวรอให้อีกหนึ่งออเดอร์แล้วกันออเดอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะคะ รอให้ปิดแท่งนี้แล้วกันค่ะนะคะเรามองว่าแท่งถัดไปจะซื้อลงนะคะ ทะลุแนวเส้นกิจแล้วด้วยแนวตรงไหนนะคะเดี๋ยวเราจะตีแนวให้ดูแนวโน้มอ่าตรงนี้เห็นไหมคะมัน ยก ต่ำลงมาแบบนี้นะคะ แต่แนวด้านล่างก็มี แนวใกล้สุดก็ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแนวได้นะ รอชนเส้นกิจ โอเค ซื้อลงหนึ่งแท่ง เรามองว่ามันน่าจะมีแรงลงได้อีกหนึ่งแท่ง แท่งนี้เป็นแท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ ตัดลงอยู่ใต้เส้นกลาง เอาตามเงื่อนไขเลยนะคะ แมค ดี ตัดลง Sto หักลงแล้วค่ะนะคะ มองว่าแท่งแดงแท่งนี้นะคะ น่าจะวิ่งลงมาหาแนวประมาณนี้นะคะ แนวตรงประมาณนี้ ไปไส้แดงตรงนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าแท่งนี้จะปิดเป็นแท่งสีแดงให้เราไหมนะคะ มองวิเคราะห์จากจุดนี้ค่ะ จุด สูงสุดของเขาค่อยๆต่ำลงมานะคะ ไล่ลงมาตรงนี้เป็นเส้น trend line ที่เราตีไว้นะคะ แท่งนี้เป็นแท่งสมบูรณ์อ่าเข้าเงื่อนไขเลยค่ะ สี่ข้อนะคะ เงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายของเรา สี่ ข้อ ปุ๊บ รอย่อซื้อลง หนึ่งแท่ง แมค ดี ลง Sto เริ่มลง แต่ Sto ตัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เงื่อนไขนี้โอเค ถือว่าชนะไปนะคะ แนวก็เห็นชัดเจนอยู่ว่าแนวอยู่ใกล้ ค่อนข้างอยู่ใกล้ก็เลยปิดเป็นแท่งสีแดงให้เราได้นิดเดียว แต่ราคาของเราดีค่ะนะคะ รอย่อแล้วเข้าเงื่อนไข เท่านี้ค่ะ เทคนิคของเราง่ายๆนะคะ ยิ่งถ้าวันไหนกราฟสวยๆนะคะ เข้าเงื่อนไขก็จะบ่อยขึ้น แล้วก็โอกาสชนะของเราก็จะมีมากขึ้นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้มันเปิดแค่ ห้าคู่เนาะ ก็เลยหาออเดอร์ค่อนข้างที่จะ ได้ช้านิดนึงนะคะ จริงๆห้าคู่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ ในหนึ่งชั่วโมงก็สามารถหาออเดอร์ได้ ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่อย่าลืมว่าเราต้องมีการฝึกฝนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ควรมีการฝึกฝนแล้วก็ test ระบบก่อนนะคะ demo ของเรา อันนี้ก็ลงลง demo ให้ดูนะคะ demo ของเราก็มันก็สามารถเติมได้ตลอดนั่นแหละนะคะ ใครสนใจหรืออยากจะเรียนรู้นะคะ อยากจะ มาเรียนเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายกับเรานะคะ ก็ ทักไลน์มาหาเรานะคะ มาสมัครกับเราแล้วเราจะมี เทคนิคดีๆให้นะคะ มีกลุ่มเรียนรู้ให้ตลอดชีพ สามารถปรึกษาเราในด้านการ วางแผนนะคะ ในด้านการ ทำกำไรยังไงนะคะ ไม่แนะนำมือใหม่นะ มือใหม่แนะนำว่าให้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมเยอะๆนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง บอกเลยว่าเสี่ยงมากๆนะคะ มือใหม่อย่าเพิ่งลงทุนจริงนะคะ ขอให้มีเทคนิคดีๆ มีการฝึกฝนที่ซ้ำๆเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจในการ เทรดของโบรกโบรกนั้นของเราจะเป็นโบรก IQ Option นะคะ เทคนิคนี้ใช้ดีกับ IQ Option หรือจะนำไปปรับใช้ในโบรกอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ของเราจะสอนในส่วนของ IQ Option ถ้าสนใจนะคะก็นะทักไลน์ทักแชทกันมาคุยกันนะคะ ถ้าสมัครกับเราเราสอนให้ฟรีนะคะ มีเทคนิคให้ฟรี มีกลุ่มเรียนรู้ให้ตลอดชีพนะคะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะว่าเทรดเทรดง่ายๆของเราช่องเทรดง่ายๆของเราช่อง YouTube ของเราฝากติดตามฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะให้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะสำหรับวันนี้เราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะถ้ามีอะไรดีๆหรือมีอะไรจะมานำเสนอมาแนะนำก็เดี๋ยวจะเอามาลงใน YouTube ให้อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ